เอาจริงๆป่ะ กูเห็นทุกคนเอ้ยกูเห็นผีทุกตัวบนโลกเลยนะเว้ย แต่กูไม่เคยเห็นคนที่กูอยากจะเห็นเลยอะ
มึงทำกูงอนอะ
เหี้ยเกิดมากูเพิ่งเคยโดนผีงอนครั้งแรกเลยนะเนี่ย เออที่นี่พอจะมีห้องว่าง
มีนะลูกมีอยู่ห้องนึงเป็นไงลูกสนใจไหม
ของนี่ยังไงครับผม
ก็เอาไปเลยเนี่ยคนเก่าเขาไม่เอาไปไหนก็ไม่รู้หายไปก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หนูก็อยู่ไปเลย
รีบไปไหนวะให้เจอผีมา
ก็ไม่รู้ว่าเริ่มอะไรที่ฉันดันสนิทกับเธอ เหมือนเคยได้พบเจอ
ใครกันแน่ที่ตามนี่เรารู้จักกันด้วยเหรอ
หวั่นไหว เมื่อเธอเข้า
เออ นี่เธอมาทำอะไรที่เนี่ย อุ้ยหรือว่า อกหักมาตามรอยหนังเงี้ย อกหักมาพักใจ หรือเปล่า
เราแม่ง ไม่เข้าใจเลย
มึงช่วยกูหน่อยดิ
เรื่องนี้ต้าจะไม่ยุ่งต้าช่วยเราไม่ได้นะฮะ
ขอแค่วันที่เราได้พบกันอีกสักครั้ง
วิวต้องสวยคู